ลัคนาราศีสิงห์นะครับช่วงที่ดาวขยับย้ายเยอะอย่างนี้ นะส่งผลเรื่องอะไรบ้างนะฮะดาวขยับย้ายเยอะอย่างนี้ส่งผลเรื่องอะไรบ้างส่งมีข่าวดีเรื่องอะไรอย่างนี้ดีกว่า เออนะฮะมีข่าวดีเรื่องอะไรพอดีผมไม่ได้จิบไอ้ที่จับฉลากลงมานะก็เลยต้องเอาสิงห์ก่อนนะฮะ ในไม่เป็นไรพูดไปแล้วเดี๋ยวเขาจะน้อยใจครับว่าทำไมพูดแล้วไม่เป็นคำพูดนะ อืมอืมเอาสิงห์ก่อนเลยสิงห์ก่อนเลยนะฮะ นะ ลัคนาราศีสิงห์ นะครับคุณนะครับมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน นะในช่วงนี้ที่ดาวย้ายอย่างนี้ นะครับนะฮะ อะไรฮะเนี่ยคุณนันอ้ำบอกว่าสามีสิงห์ค่ะอ้าวคุณนันอ้ำมีผัวแล้วเหรอคะเนี่ย โอ้เหรอคะไม่ทราบเลยนะเนี่ยอ๋อเอาเอาเอา นะฮะเอาโอเคนะฮะ โอ้ยโอ้ยเสียงดังลัคนาราศีสิงห์ข่าวดีเรื่องอะไรในช่วงนี้ นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าข่าวดีของลัคนาราศีสิงห์นั้นคือ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนของลัคนาราศีสิงห์เนี่ยไปเข้าตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขอยู่ แล้วก็ไปอยู่ในเรือนการงาน นะครับนะครับแล้วก็ไปอยู่ในเรือนการงาน นะ ข่าวดีของลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้ข่าวดีของลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้เลยช่วงนี้เลย นะไปจนถึงประมาณเกือบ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 มิถุนายน นะฮะ นะฮะเกือบเกือบมิถุนายน เนี่ยชอบมาชมอย่างเงี้ยแล้วผมก็ทำให้ผมเสียสมาธินะเนี่ยอ่าโอเค เกือบ <laughs> ขอบคุณนะคะเกือบเกือบมิถุนายน ข่าวดีของลัคนาราศีสิงห์คือ ฟังให้ดีนะฮะ ข่าวดีของลัคนาราศีสิงห์คือ โปรเจกต์ที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ หรือกำลังเริ่มทำในช่วงนี้ นะโปรเจกต์ที่คุณทำมาก่อนหน้านี้หรือที่กำลังทำอยู่ในช่วงนี้ กำลังจะขยับก้าวหน้าไปได้อย่างดี นะขยับก้าวหน้าไปได้อย่างดี บางทีเราทำอะไรแล้วมันติดขัดมันล่าช้าหรืออะไรก็ตาม นะฮะมันขยับได้อย่างดีอย่างเห็นได้ชัดเจนเพราะว่าดาวอาทิตย์ของคุณ อยู่ในตำแหน่งอุจจาภิมุขแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพอ พอเข้าเข้าอะไรเข้าช่วงมิถุนายนอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนของคุณไปทับพฤหัสเมื่อไหร่ ได้ราชาโชคเมื่อไหร่ นะฮะอาทิตย์คุณได้ราชาโชคแล้วไปทับพฤหัสเป็นคู่มิตรใหญ่เมื่อไหร่ ลัคนาราศีสิงห์จะเป็นหนึ่งลัคนาราศีที่เฮงและปังสุดๆนะเออนะฮะใช้เฮงและปังสุดๆนะฮะ อะไรเนี่ยสิงห์ไม่เห็นดีเลยค่ะ สงสัยกรรมเก่าเยอะมั้งอืมไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ เขาบอกคุณเนี่ยว่าดาวจะขยับย้ายดีมาสิงห์ไม่เห็นดีเลยค่ะคงจะกรรมเก่าเยอะนะทำบุญเยอะๆนะ อืม <laughs> นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีความเฮงและความปังมากๆนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวอาทิตย์ของคุณขยับเดินไปในทิศทางที่ดี นะ ขยับเดินไปในทิศทางที่ดี ดาวเจ้าตัวคุณน่ะเป็นอุจจาภิมุขแล้วก็เดี๋ยวจะไปเข้าราชาโชคทับดาวพฤหัสคู่มิตรใหญ่ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์จะขยับไปในทางที่ดี นะครับจะบอกว่าเป็นข่าวดีก็ไม่ผิดนัก นะครับแล้วก็เป็นไปได้ว่า เพศตรงข้ามนะครับที่เข้ามาในช่วงจังหวะตรงนี้ น่าจะเป็นตัวจริงหรือจะคบกันได้ยืดยาวเพราะราหูก็เข้าเกษตราธิบดีด้วย นะ นะคะนะ นี่แหละคือชาวลัคนาราศีสิงห์หลัก นะครับนะครับนี่คือข่าวดีเลยในช่วงที่ดาวขยับย้ายตรงนี้คือมันย้ายเยอะไปหมด จะบอกเฉพาะดาวโน้นดาวนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าย้ายกันถึงหกดวงเจ็ดดวง หกดวงเจ็ดดวงนี้ก็เกือบจะ ครบแล้วอ่ะครึ่งกระดานกว่าเข้าไปแล้ว นะนะฮะ อืม สิงห์เบื่อสามีจังค่ะไปบอกเขาเลยบอกกูเบื่อมึง เออรู้บ้างไหม เออ ไอ้ถึกอะไรอย่างนี้ก็ได้เออนะฮะเผื่อไม่รู้ อืม บอกเข้าใจไหมเบื่อมึงแล้วเนี่ยไอ้ถึกอย่างเงี้ยเออเผื่อเขาอ๋อ เพิ่งจะรู้นะว่าเมียเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะฮะนะเนี่ยคือชาวลัคนาราศีสิงห์ล่ะ ไม่ต้องไปนับไกลหรอกนับจากช่วงนี้ไปจนถึงประมาณเอ่อมิถุนายน นะฮะถึงกลางๆไปปลายมิถุนายนก็ได้เพราะว่าเผื่อไว้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนของสิงห์ก็จะไปทับพฤหัสในเรือนลาภะเป็นราชาโชคและคู่มิตรใหญ่แล้ว สิงห์จะเป็นหนึ่งในสิบสองลัคนาราศีที่จะเฮงในระดับต้นๆเลย เฮงในระดับต้นๆเลยนะครับ นะไหนมีใครลัคนาราศีสิงห์บ้างดวงจะมีชื่อเสียงอ่ะสิงห์อ่ะ นะฮะ ชื่อเสียงในทางที่ดีนะ เออชื่อเสียงในทางที่ดีนะเว้ยบอกก่อน นะชื่อเสียงต้องบอกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหลายคนไม่ค่อยเข้าใจ บอกมีชื่อเสียงมีชื่อเสียง อะไรอย่างเงี้ยอืมนะฮะชื่อเสียงในทางที่ดีด้วยนะสิงห์เนี่ย นะฮะเอออืม นะฮะ นะฮะเนอะนะครับ นะ ยืนยันว่าตัวจริงหล่อ smart สูงดูดีมากค่ะโอ้ยขอบคุณนะคะคุณณัฐการขอบคุณมากเลยนะคะ โอ้ย นะอ่า อืม นะนี่คือลัคนาราศีสิงห์ นะครับนะครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล